สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่นอ่า อ่า Fennik นะครับในตำแหน่ง carry นะเพื่อนๆเกมนี้ก็อยู่ใน rank con ประมาณสามดาวนะครับผมเกมนี้ผมชนเลนกับกับแวนนะ มาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม ฝั่งตรงข้ามซีซีไม่ได้นะผมเล่นเป็นรองเท้าลูกคูดาวดีกว่า ก่อนจะไปรับชมคลิปขอแนะนำร้านเติมเกมร้าน Fuyu เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม rate ราคาสุดคุ้มก่อนจะเติมบอกทางร้านว่ามาจากช่อง Toey นะครับจะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อลดราคานะครับผมแล้วก็รางวัลสูงสุดหนึ่งร้อยสิบคูปองนะครับผมเพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปหรือ add ไลน์ทางร้านไปนะครับผมก็สามารถเติมเกมกันได้แล้วนะครับผมไปเติมกันเยอะๆนะไม่มี skin ไม่มีแรงเล่นนะครับ ฝั่งนู้นฟาเรติโน่หลุดวะไม่รู้ลามตึงหรือเปล่า ชนกับแวนก็ไม่มีอะไรนะ Fennik Fennik เอาอยู่หรือเปล่า เฮ้ยผมว่า Fennik เอาไม่อยู่ละ โอเคจบบน อ่ะผมได้สอง object นะผมได้สอง object นะโอเคซิลติดกลางเดี๋ยวอีก wave นึงผมจะกลับบ้านละ ผมได้สอง object นะผมได้สอง object นะ ซิลอยู่ข้างบนเหรอ เราได้สอง object เลยนะครับ โอ้โหเสีย flick ถือว่าคุ้มอยู่แต่ซิลอยู่ข้างบน โอเคเข้ากลางละสามตัวเนาะ จริงๆมาเล่นมังกรก็ได้แล้วเนี่ย แต่รู้สึกว่าพลาดหรือเปล่า ใจเย็นนะบีแจไม่มี ulti แล้วนะครับ ผมว่ามาเล่นบนอะเอาง่ายเอาง่ายกว่า อ๋อก็เจ็บจริง เรียบร้อยเป็นไงล่ะรถชน มาหลอดตัวเดียว แวนไม่อยู่รีบเอาได้เนาะ ผมเล่นไปโบเคนเลยนะครับจริงๆลองกินนุชก็ได้นะแต่ว่าไม่เอาดีกว่า เอาแรงๆไปเลยจะได้เทรดกับแวนไหว อยากให้เพื่อนมาเล่นบนเยอะๆไม่อยากไม่อยากให้ไปปั๊มไม่นั่นอ่ะไม่อยากให้ปั๊มฟอร์เรนอ่ะเพราะแวนมันเอาง่ายกว่า แวนพันห้า มาบนได้ไหมเลนน่าจะแตกหรือเปล่า สวยครับผม บนไม่แตกนะ แต่ก็เกือบแตกเหมือนกันนะครับ โอ้ รถชนวะ เมื่อกี้รถชน จริงๆไม่อยากให้ไปไปทำ off เยอะๆไม่ค่อยอยากให้ไปทำ off lane นะ อยากให้มาทำบนมากกว่า มันมันเอาง่ายนะครับ โอเคได้ป้อมบนละ ไล่ไปได้อยู่ แต่ก็น่าจะแตกแล้วล่ะ <laughs> โอ้ยเกินวัยรุ่น มันก็เอาคืนจนได้นะ อย่างว่ามันเป็นแบรนด์นะครับ โอเคไม่มีใครนะ จะสลับปะล่ะ เอา โอเค เดี๋ยวผมไปล่างเลยก็ได้ ได้ล่างหรือเปล่า เอาคลิปหมดอีกเจริญ เดี๋ยวได้จัด อันติผมสิบวิว่ะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่า ลัมเบอร์ติดกลางนะ ตลอดเลยวะ มันแบบ มันเดินตลอดเลยอะ สวยครับผม คือมาหลอดกับแวร์นี่เดินคู่กันตลอดเลยเนาะ กลับกลับนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเป็นดาบแดงเลยเนาะ เอา damage แรงๆไปเลยนะครับ มันจะได้ burst ไวๆ ลัมเบอร์เราไปเดินกับ mage ไง แต่ว่ามาหลอดทีมเขาเดินกับ carry ตลอดเลย แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยกลางไม่แตกก็ถือว่าคุ้ม ทำไมลัมเบอร์ต้องมาเคลียร์ creep วะตู้เลนมันไปไหนของมันวะ ถอยก่อนก็ได้เพื่อน เดี๋ยวไปเคลียร์ล่างนิดนึง แล้วช็อตนี้ยีน่าลำลำได้อยู่ โอ้โหแล้วแรงจัดบีแจ โอ้โหแล้วเพื่อนมาช่วยทัน เฮ้ยระวังโดนยัดนะระวังโดนยัดนะเรียบร้อย เรียบร้อยเลยครับช็อตนี้ รู้เรื่องกระเบื้องอักเสบ แต่ว่ายีน่าล้ำสวยจริงแต่ว่า เพื่อนไม่ตามมีอยู่แค่สองคนเองเมื่อกี้นี้ โอ้เสียกลางเลย ไม่ควรไม่ควรช็อตเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ไม่ควรเล่น ถ้าลัมเบอร์อยู่ก็น่าน่าจะไม่เป็นภาพไม่เป็นภาพนี้ แต่เมื่อกี้ลัมเบอร์ไม่ได้อยู่ไง ยีน่าไปล้ำกับ ไปล้ำกับไอ้นั่นนะตูเลนอะ แล้วฟอร์เรนหลุดด้วยนะเนี่ยประเด็น โอ้โห สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ ออกเถอะ ออกเถอะเล่นเยอะไม่ได้ออกเถอะ ยีน่าเข้าแวนหรือคิกซี่ก็ได้นะ ตัวเดียวก็พอสองสองตัวเนี้ยเลือกเอาไม่ต้องเข้าหรอกไอ้นั่นอะฟอร์เรนอะ เก็บไว้ในใจก็พอแล้วฟอร์เรนอะ โอ้โหแล้วปีแจเสียงรถคือโคตรดังอะ โอเคโอเคโอเคกำลังไปกำลังไป ลัมเบอร์ให้มันปาดฟรีนะเว้ย <laughs> หลอดมันก็เอาเรื่องนะ เอาได้นี่เหรอเนี่ย โหยไม่แรงอย่างนั้นอ่ะ โดนยัดนะโดนยัดโดนยัดนะ ถอยนะถอยนะไม่ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ อ้าวเรียบร้อยตัวแตกคลิกซี่ผม <laughs> ไปยืนใกล้มาหรอเรียบร้อยเลย <laughs> สแตทผมแรงอยู่นะผมออกดาบแดงค่อนข้างไว โถคลิกซี่เอ้ยไม่น่าเลยวะ โดนลูกหลงนะ จริงๆผมก็ต้องออกทอยด้วยนะ หุย ลัมเบอร์ผมหายไปอย่างเร็วว่ะเพื่อนๆ ก็อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ โอ้โหแล้วซิลแรงจัด โอเค อ้าวแล้วเหลือคนเดียว โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเนาะ คือผมก็พยายามยืนให้มันดีแล้วนะเนี่ย เอาไม่อยู่จริงๆวะ นาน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  รอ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 ดาร์กก็ได้ไม่ต้องรีบเล่น <laughs> จะอะไรกันแรงกันขนาดนั้นนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ถอยถอยได้นะเพื่อนถอยได้นะไอ้อะไรไอ้ลัมเบอร์ ตายไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมแรงขนาดนั้นอ่ะ เคลียร์เคลียร์คลิปก่อน สวยอยู่สวยอยู่ สองตัวฟอร์เรนหาย เอาอีกแล้ว ตายอยู่ เดี๋ยวโดนไอ้นี่ลงหัวอีกมาหลอด ผมมีฟิกอยู่ เฮ้ย อะไรอ่ะ แล้วแรงอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้แรงอะไรอ่ะ แล้วดาร์กขึ้นครับผม ขอไม่ขี่นะ ขอไม่ขี่ไปนะครับ เดี๋ยวงานเข้า ลัมเบอร์ อืม ใช่ ผม ผมก็หวังลัมเบอร์ให้ติแม่นๆนะเนี่ย รอรอรอค่อยๆเล่น คือเรายังไม่ได้กลางเขาเลยนะ ใจเย็นเพื่อน เฮ้ย อันติ ค่อยๆนี่ ค่อยๆนี่ก็ได้ สวย ต้องออกนะ ต้องออกนะ เอ้า เอาแล้วรอดด้วยอย่างงี้ ผมไม่รู้แล้วเอาบ้านแล้ว ถอยยาวจ้ะ ถอยยาวจ้ะ ก็ดูทรงแล้วจะเสียดักปะเนี่ย โอ้โห มันแรงอะไรขนาดนั้นวะมาลอด นี่ผมก็เป็นเมนมาลอดนะเนี่ย ผมไม่ได้เล่นนานจัดแต่ก็ยังแรงอยู่เลยนะ พีแจไม่เกิดเลยอะให้พีแจชนชนแม่งเลย เหลือป้อมเดียวแล้ว ถ้าอีกป้อมนี้แตกก็ผมเล่นยากจัดเลย พยายามอย่าให้ป้อมล่างแตกนะ รอรับก็ได้นะครับ คือแวนต้องตายนะ ถ้าแวนไม่ออก แวนไม่ยอมออกก่อนแต่เกิดวะ ตายปะเนาะไม่ตายด้วย ผมเสียฟิกเลยนะครับ เดี๋ยวรีบเดี๋ยวรีบเคลียร์ล่างนะ โอเคอันนั้นอันนั้นโดดนี่ละ เคลียร์เคลียร์ล่างก่อนก็ได้ เกมค่อนข้างตึงแล้วเกมนี้ จะตายก็ไม่ตายวะฟอร์เรนไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย แวนไม่ยอมออกแต่เกิดถ้าแวนพลาดนี่จบเลยนะครับ ผมบอกไว้เลยนะ เฮ้ย มาหลอดเล่นแม่งดิ เรียบร้อยสวยเลยช็อตนี้ รอ dark ได้ รีรีกันก็ได้นะ ฟอร์เรนอยู่บนวะ แต่ว่าน่าจะกลับมาได้ โอ้โห ซิลเจ็บแล้วนะ เอ้ย ฟอร์เรนนี่น่าโดนปิดนะผมว่า คิกซี่ เอ้ย ไม่ ไม่ต้องเล่นถอยก่อนก็ได้ รอ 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 dark ดีกว่า แล้วผมไปเอาแดงนิดหนึ่ง ต้องมีตีไกลมาเล่น เล่นระยะนิดหนึ่งนะครับ ผมว่าโบเคนอย่างเดียวก็พอแล้วมั้ง ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะ โอเค เกาะไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วช็อตนี้ยังไง ยีน่าไปทำบนอยู่ อ้าววืดนะนะวืดนะนะ รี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 บอกเพื่อนรีก่อน ผมยังไม่เสียเกิดนะฝั่งตรงข้ามมีเกิดละ เวฟยีน่าทำสวยจัดไปเนียนมาได้อยู่ ถ้าเอาได้ทั้งสองตัวนี่สบายเลย แต่ผมอยากได้มาหลอดมากกว่า มาหลอดกับแวนสองตัว มาหลอดติดเคียวนะครับ ตีเลยแอบตีเลยมาดิ มาดิ เนี่ยตีแม่งเลย เนี่ยเพื่อนมารวมเลยเนี่ยฟอร์เรนอยู่ข้างบน อ้าวทำไมมันได้อะ เฮ้ยอะไรอะทำไมถึกขนาดนั้นนะ โอ้มันได้ได้ไงวะ โอ้กูจะบ้าตาย อืม เออเพื่อนทันไหมล่ะ แพ้อะไรน้องไม่แพ้ เสียล่าง ยังไม่แพ้ ตตูเลนเชิงอยู่แต่น่าจะโดนแล้วไอ้ยื้อไว้ก็ได้ละ หนีหนีไปให้ไกล หนีไปให้ไกลเฮ้ยข้างล่างตัวเลนยื้ออยู่นะมีแต่คนไม่สนใจตัวเลนนะ ถ้าเราเคลียร์หมด ถือว่าโอเคอยู่ โอ้โหเกาะมาหลอดนี่ก็ สุดๆแล้ววะ การบ้านจบ การล่างไม่ให้แตก โอ้โหแล้วผมตาย โอ้โหมันจบแล้วเพื่อนๆ ไม่ไหวจริงๆเราได้กันแค่นี้จริงๆ ไม่เป็นไรนะถือว่าเล่นกันเต็มที่แล้วเนาะ มาหลอดแรงมากผมบอกตรงๆ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Fennik เนาะ โหเกมค่อนข้างตึงเลยนะครับ เอาจริงๆถ้าเมื่อกี้เราได้ Dark ผมว่าน่าจะจบได้แล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ Dark เนาะเสียไปตัวหนึ่งเมื่อกี้นี้เสียไปสองตัวดิ อืมก็เลยยังจบไม่ได้นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Fennik นะครับ โอเคถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย